ผัดต่อเลยนะครับผม <laughs> ต่อจากกระทะเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ผัดใส่หน่อไม้ดองเทคนิคเล็กๆนะครับผมใส่น้ำมันน้อยๆนะครับผม นี่ครับใส่น้ำมันแล้วครับผม น้ำปลานะครับ ใส่ลงไปนะครับผม จริงๆผมจะใส่ผงพริกไทยด้วยนะครับแต่พอดีมันหมดนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรครับได้มากระทะนะครับผมเดี๋ยวตักใส่ถุงนะครับ นี่ครับ ผัดพริกให้หอมให้ตีขึ้นจมูกนะครับผมเพราะว่าเครื่องรู ของผมนี่รับรองครับเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะหนูนะครับผมเนี่ยฮะ ใส่ลงไปนะครับ เนี่ย ใส่ก็คนๆนะครับผม แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับผมเพราะว่าหนูเราย่างมาแล้วครับหน่อไม้ดองครับลงไปเลยครับผม นี่ฮะแล้วก็คลุกเคล้านะครับผม เผ็ดร้อนแน่นอนนะผมจะใส่หน่อไม้ดอง ของป่านะครับ หนูนาแท้ๆนะครับผม อันนี้เป็นหนูชุดสุพรรณนะครับผม <laughs> อยุธยากินมาจะหมดทุ่งแล้วครับ เนี่ยผัดคลุกเคล้าไปนะครับผม ก็รอหน่อไม้สุกนะครับแป๊บเดียวครับ รสดีนะครับผมใส่ลงไปนะครับผงชูรสนะครับผม1ช้อนชาครับเหมือนเดิมครับ ปรุงง่ายๆและไม่ซับซ้อนนะครับผม บอกละเอียดมากครับผม อร่อยฉุนครับ เอาไปทำกินก็ได้เลยนะครับผม ไม่มีใครก็มาบอกอย่างผมแล้วครับเนี่ย บอกแม้กระทั่งวิธีการหาหนู ดูพื้นที่ดูทำเลเดินดักหนูนะครับแล้วก็เนี่ยจนกระทั่งมาทำกินนะครับผมผมได้บอกละเอียดหมดนะครับผม ถ้าคนชอบกินหนูจะรู้ครับว่าหนูมันอร่อยนะครับ <laughs> แล้วตามด้วยกะเพราครับ โหมีพริกแถมด้วยฮะ พริกเมื่อกี้ที่เตรียมมาตำนะครับผม นี่ครับผัดเผ็ดหนูหน่อไม้ดองนะครับผม แต่เครื่องแกงนี่ครกเดียวกันเลยครับ ไม่ยากนะผมบอกเลย เนี่ย แต่จะชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ลำลากันเลยนะครับผมจัดไป2กระทะแล้วครับ <laughs> คลิปนี้ก็ผัดหนู ผัดเผ็ดหนูใส่หน่อไม้ดองนะครับผมกับพรานไนท์คนเดินป่านะช่องเล็กๆบ้านๆนะครับบางทีก็อาจจะไปล่าบ้างอะไรบ้างนะแล้วแต่จะถ่ายให้ดูนะครับแต่ล่ามาได้ก็มาทำอาหารเนี่ยทำกินจริงๆนะไม่ได้ล่าเล่นเพื่อสนุกเพื่ออะไรนะครับผม ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาหนูไปส่งลูกค้าก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ